สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เห็นอะไรไหมนี่ บิลค่าน้ำค่าไฟ วันนี้จะมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟผ่านแอปพลิเคชัน ช็อปจีนิกซ์ นะครับ จ่ายผ่านแอปพลิเคชัน ช็อปจีนิกซ์ จ่ายค่าไฟไม่มีค่าธรรมเนียม แถมได้รับเงินคืนอีกนะครับ ไหนๆเพื่อนๆก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟกันแล้วนะครับ โหลดแอปพลิเคชัน ช็อปจีนิกซ์ นะครับ เพื่อให้มีเงินคืนกับการจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยนะครับ นี่ ค่าน้ำค่าไฟนะครับ เป็นสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องจ่ายกันอยู่แล้วอ่ะ เออ เราจ่ายกันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า ก็มาเข้าถึงวิธีการนะครับ ว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟยังไงให้มันได้เงินคืนนะครับ นี่เลย เห็นแอปนี้ไหมครับ เห็นแอปพลิเคชัน ช็อปจีนิกซ์ นี่ไหมครับ อ่า ผมมี ลาซาด้า มี ช้อปปี้ แล้วก็ ช็อปจีนิกซ์ นะครับ ช็อปจีนิกซ์ อ่ะ เป็นเครื่องมือทำเงินเลย แค่จ่ายค่าน้ำค่าไฟเนี่ย เราก็ได้เงินคืนนะครับ หรือจะใช้จ่ายต่างๆนะครับ ที่มันเชื่อมกับแพลตฟอร์ม ลาซาด้า ช้อปปี้ เนี่ย เราก็ได้เงินคืนด้วยเช่นกัน แต่วันนี้เรามาให้ดูการจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ เข้าไปเลยที่ ช็อปจีนิกซ์ นะครับ อ่า ก็จะเข้ามาหน้าแรกนะครับ เราไปที่ตรงร้านค้านะครับ เข้ามาตรงที่ร้านค้านะฮะ นี่ เข้ามาตรงร้านค้าตรงนี้นะครับ กดจิ้มเข้าไปนะครับ ปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะมีจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เห็นไหม นี่ เข้ามาหน้าร้านค้าก็จะมีจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ เราก็จิ้มไปที่รูปนี้เลยนะครับ มันก็จะเด้งมาที่เข้ามาที่ ลาซาด้า นะครับ เรามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟผ่าน ลาซาด้า นะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ อ่า พอเราคลิกจากหน้า ช็อปจีนิกซ์ มันจะเด้งมาช่องที่ให้จ่ายค่าน้ำค่าไฟเลยนะครับ ง่ายมากเลย เราก็เลื่อนมาดูนะครับ อ่า เราจะมาจ่ายค่าไฟกันก่อนนะครับ นี่ ค่าไฟนะครับ นี่ ก็แต่ละบิลของเพื่อนๆนะครับ ว่าดูว่าเป็นการไฟฟ้านครหลวง หรือว่าเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ส่วนของผมที่จะจ่ายวันนี้เป็นการไฟฟ้านครหลวงนะครับ อ่า เราก็จิ้มเข้าไปครับ อ่า จากนั้นเราก็ให้มาใส่อ่าบัญชีแสดงสัญญานะครับ บัญชีแสดงสัญญานะฮะ บัญชีแสดงสัญญา เราก็มาดูที่บิลค่าไฟเราครับ หรือว่าเพื่อนๆไม่รู้ เพื่อนๆก็กดไปที่วิธีนะฮะ นี่กดไปตรงนี้วิธีการหาบัญชีนะครับ เราก็จิ้มเข้าไปเขาก็จะบอกเนี่ย อ่า บัญชีแสดงสัญญาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ อ่า ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนเราก็ใส่นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หก แปด สอง สอง นะครับ เราก็กดคำว่าเรียบร้อยนะครับ อ่า มันก็จะประมวลมาให้เราเลยนะครับว่าค่าไฟนะครับ ที่เราต้องชำระเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็ตรวจสอบว่ายอดตรงไหมนะครับ อ่า อันนี้ตรงนะครับ ยอด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทหกสิบเจ็ด สตางค์นะครับ จากนั้นเราก็กด กดอะไร กดชำระครับ กดชำระไปเลยตรงนี้นะครับ อ่า กดชำระครับ เราก็มาดูวิธีการจ่ายนะครับ จ่ายแบบไหนนะครับ ใครผูกไว้กับบัตรเครดิตก็จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้นะครับ แต่ผมผูกไว้กับ อ่า ลาซาด้า Wallet นะครับ อันนี้ อ่า ลาซาด้า Wallet นะครับ ปุ๊บ ผมก็กดคำว่าสั่งซื้อได้เลยนะฮะ กดคำว่าสั่งซื้อได้เลยนะครับ ปุ๊บ ระบบมันก็ทำการไปของมันนะครับ ก็เป็นการชำระเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จบ process ในเรื่องของการจ่ายค่าไฟนะครับ ต่อไปจะเป็นการจ่ายค่าน้ำนะครับ เรามาเริ่มกันใหม่เลยนะครับ เรามาเริ่มกันใหม่เลยนะฮะ เราก็มาที่ร้านค้าเหมือนเดิมครับ มาที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับ เราก็จิ้มไปที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ กด continue to app นะครับ ผมเริ่มต้นใหม่ให้ดูนะฮะ ต่อไปจะเป็นค่าน้ำนะครับ เราก็มาเลื่อนดู อ่า เราเป็นค่าน้ำที่ไหน การประปานครหลวง หรือว่าการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ของผมเป็นการประปานครหลวงนะครับ ก็จิ้มเข้าไปนะครับ อันนี้มันในส่วนของค่าไฟ ไอ้ค่าน้ำเนี่ยมันก็จะให้สแกนนะครับ เราก็เอาสแกนครับ อ่าเอาบิลมาเรียบร้อยนะครับ ยอดทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์นะครับ อันนี้ก็ตรงตามยอดที่เราต้องชำระนะครับ เราก็ชำระนะครับ ไม่มีค่าบริการเห็นไหมปุ๊บ เราก็ชำระครับ สั่งซื้อ มันก็ทำรายการสั่งซื้อของมันไปนะครับ เพราะเราผูกบัญชีไว้แล้วไง อ่า เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เมื่อกี้มันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ผมไปมือบอนไง ไปกดเล่นไง ออกไป ออกไป เราก็มาดูนะครับว่าไอ้ที่เราจ่ายไปเรียบร้อยไหมอ่าเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว เหลือเงินใน wallet เพียงแค่ แปด บาทนะครับ ก็ถือว่าชำระเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคะแนนมันจะขึ้นในแอปพลิเคชัน ช็อปจีนิกซ์ ยังไงนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ออกไปนะครับ ออกไป ออกไป อ่า อันนี้ ตรงนี้ครับ พอเราจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วนะครับ นี่ เราก็เข้ามาดูตรงนี้นะครับว่าคะแนนมันขึ้นเท่าไหร่นะครับ อ่า ตอนนี้มัน มันยังไม่ขึ้นนะครับ มันต้องรอ อ่า ตามกำหนดเวลาชั่วโมงของเขานะครับ ก็คือ อ่า หนึ่งถึงสอง วันนะครับ มันก็จะมีคะแนนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ในเรื่องของคะแนนที่มันขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปถัดไปนะครับ ในเรื่องของการคะแนนขึ้นเด้งขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อ่า ก็หลังจากที่เราจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ คะแนนก็เด้งเข้ามาแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ ได้เงินคืนกี่บาทกันนะครับ เรามาดูเลยนะครับ เข้ามาที่ check point นะครับ เช็คคะแนนนะครับ ที่ร้านค้าเลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาดูในส่วนของรายละเอียดการคืนคะแนนนะครับ ช่องนี้เลยนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ นี่เราจ่ายที่ ลาซาด้า นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของค่าไฟนะครับ นี่ค่าไฟได้เงินคืน หนึ่งพันสี่สิบ คะแนนนะครับ ก็เป็น สิบ บาทนะครับ อ่า สิบ บาทนะครับ อ่า ได้เงินคืน สิบ บาท เห็นไหม จ่ายค่าน้ำ ไอ้จ่ายค่าไฟนะครับ พันกว่าบาทได้คืนมา สิบ บาทนะครับ นี่ แล้วค่าน้ำล่ะ นี่นะครับ ค่าน้ำเราจ่ายผ่าน ลาซาด้า นะครับ โค้ดนี้นะครับ เป็นการสั่งซื้อนะครับ นี่ นะครับ ค่าน้ำนะครับ เราได้มา สองร้อยห้า คะแนนนะครับ ก็จ่ายค่าน้ำ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ได้เงินคืน สอง บาทนะครับ เห็นไหม จ่ายค่าน้ำค่าไฟเบ็ดเสร็จแล้วได้คืน สิบสอง บาท แล้วจ่ายทุกเดือนนะครับ ค่าธรรมเนียมก็ฟรีนะครับ เราไม่เสียค่าธรรมเนียมในการจ่ายเลยนะฮะ แต่เราจ่ายปกติเราจ่ายที่เซเว่นเราก็จะเสียค่าธรรมเนียมอะไร สิบห้า บาท จ่ายเคาน์เตอร์เซอร์วิส สิบ บาท อย่างเงี้ย หรือว่าจ่ายผ่านแอปนะครับ จ่ายไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ แต่ไม่ได้เงินคืนนะครับ แต่เนี้ยเรามาจ่ายผ่านแอปพลิเคชัน ช็อปจีนิก นะครับ แล้วเราได้เงินคืนนะครับ ดีไหมฮะ นะครับ อันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แค่จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ แล้วเราได้เงินคืนนะครับ จ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วเราได้เงินคืนนะครับ เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ยังไม่รวมนะครับ ต่อประกันรถไหมฮะ ต่อประกันรถยนต์นะครับ นี่ ต่อประกันรถยนต์นะครับ ใช้บริษัทเดิมนะครับ ประกันภัยเดิม ถึงเวลาต่อ เราก็มาต่อเนี่ยครับ เช็คเบี้ยประกันที่นี่นะครับ เพื่อได้ส่วนลดนะครับ อ่า แล้วก็ได้เงินคืนนะครับ หรือประกันชีวิตครับ ประกันชีวิต ปกติทำประกันชีวิตกับที่ไหนก็ลองมาเช็คดูนะครับว่า อ่า ต่อประกันชีวิตเนี่ย เราก็ได้เงินคืนนะครับ อ่า เห็นไหม รวมไปถึงในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ช้อปปี้ ลาซาด้า ไลน์แมน นะครับ สั่งอาหารครับ สั่งอาหารเราก็ได้เงินคืนไง เห็นไหม ไลน์แมน เนี่ย เราสั่งกาแฟ สั่งข้าวกะเพราอะไรต่างๆ เราก็ได้เงินคืนนะครับ ลองเข้าไปดูใน ไลน์แมน นะครับ เห็นไหม นี่จะเป็นการคืนคะแนนนะครับ รายละเอียดในการคืนคะแนนนะครับ สูงสุดที่ ศูนย์จุดหกเก้า คะแนนนะครับ อาจจะได้เงินน้อยครับ อาจจะได้เงินการคืนเงินที่น้อยนะครับ แต่เราใช้ประจำไงครับ เราใช้อยู่แล้วอ่ะ ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ มันได้บาท สอง บาท สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ครบ สามร้อย บาท เราก็ถอนออกมาเป็นเงินเพื่อเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นได้นะครับ แค่นี้เองนะครับ แอปพลิเคชัน ช็อปจีนิก นะครับ ยังไงฝากแอปไว้นี้ไว้ด้วยนะครับ แอป ช็อปจีนิก ครับ จ่ายทุกอย่างให้ได้เงินคืนนะครับ จ่ายอย่างชาญฉลาดนะครับ หลังจากโหลดแอปมาแล้วนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับ ให้เข้ามาที่กลุ่มนะครับ เข้ามาที่กลุ่มนี้เลย นี่ เราจะมีการสอนนะครับ อ่า สอนการใช้งานแอปนะครับ ว่าทำยังไง ใช้จ่ายยังไงให้ได้เงินคืนนะครับ ยังไงฝากติดตามในกลุ่มสอนงานของ ช็อปจีนิก นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตามช่องทางที่แนบไว้ในนี้เลยนะครับ จะมีทั้ง Facebook ไลน์ นะครับ ต่างๆ ทักมาครับ แล้วผมก็จะแนบลิงก์นะครับ ไว้ใน Facebook ถ้าผมโพสต์ตาม Facebook หรือว่า YouTube ก็จะอยู่ในคอมเมนต์นะครับ อยู่ในรายละเอียดนะครับ ลิงก์ต่างๆนะครับ ก็ลองมาใช้ดูครับ ยังไงวันนี้ขอขอบคุณนะครับ ที่ให้โอกาสมารับฟังรับชมนะครับ ยังไงกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้ทุกๆช่องทางด้วยนะครับ ในวันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ